ถวายรูปที่หนึ่งนะครับ นี่ประธานนะครับ ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญคุณกนกพรวระนะครับ ถวาย พระรูปที่หนึ่งประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ครับก็ ลำดับต่อไปนะครับเนี่ยก็จะได้เรียนเชิญนะครับพี่น้องนะครับศรัทธานะครับได้ มาถวายสำรับนะครับเนาะ ท่านแรกนะครับเด้อ ตามรายชื่อเนาะที่ได้ทางคณะกรรมการได้เรียบเรียงมานะครับ ก็ขอเรียนเชิญสทวรากรเดินเมืองนะครับเด้อ ขอเรียนเชิญคุณพัชรมนจอบคำนะครับ ขอเรียนเชิญคุณวรรณาคณคีรี ขอเรียนเชิญคุณอเนกแก่นแก้ว ขอเรียนเชิญสำรับนะครับกระเช้านะครับ ครับก็อ่านรายชื่อไปนะครับก็นั่งเรียงกันนะครับเนาะถวายรอบเดียวจบนะครับขอเรียนเชิญแม่จันตาศรีวิชัยนะครับ ขอเรียนเชิญแม่สุจันทร์แสงแก้ว ขอเรียนเชิญแม่วีคำวละ เรียนเชิญคุณพรทิมาเกียนแก้ว เรียนเชิญคุณนิวาคุณนิพันธ์ วันอินนาค ขอเรียนเชิญคุณสายไลเลียงฤทธิ์ คุณครู สาสีธรวิทยา โยธิกุลนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ตามที่ผมได้อ่านรายชื่อไป ขอเรียนเชิญคุณจิราพรใจบุญ ผู้ช่วยวศิราพรอินทสาย ครับเรียงมาเลยนะครับเด้อ ตามรายชื่อที่พ่ออาจารย์ได้ เรียนเชิญมานะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญสารวัตรกฤษดาทวีคำสารวัตรกำนันตำบลไหล่หิน ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญแม่จำเริญสันโทนะครับพามไก่จำเริญนะครับขอเรียนเชิญนะครับเด้อ พ่อสองรับชื่ออยู่นะครับเด้อเพราะว่า รายชื่อมี ถ้าจะขาดเหลือจะได้นะครับ เลยกี่ลูก
ตอนนี้ครบแล้วเนาะทั้งหมดเจอกันประเคนพระพร้อมกัน เดี๋ยวฟังเสียงอาตมานับถึงสามปล่อยมือเนอะหนึ่งสองสามสาธุปล่อยมือ
ครับประเคนไปแล้วจะห้ามจับคืนนะครับได้ถวายได้ประเคนท่านเจ้าแล้วเนาะ ครับลำดับต่อไปนะครับรายชื่อนะครับที่จะถวายปัจจัยนะครับเด้อ ครับก็ท่านแรกนะครับก็ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่สุภาเทวีนะครับ ขอเรียนเชิญพ่อบุญศรีสมณาลี เรียนเชิญ พ่อสุพรรณพระแสนเทพ ขอเรียนเชิญพ่อชวัฒน์ศิริวงศ์นะครับตามรายชื่อนี้นะครับเด้อทางคณะกรรมการ จะ ปัจจัยได้เลยนะครับเด้อ เรียนเชิญแม่ศรีบุญจุลพลนะครับรับซองปัจจัยจากทางคณะกรรมการมานะครับ ขอเรียนเชิญแม่ยายน้อย แม่ยายพินนะครับขอเรียนเชิญนะครับเด้อแม่ยายน้อยเทวีแล้วก็แม่ยายพินนะครับ ครับกระทั่งจากนั้นมาก็ขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยประเสริฐสมนาลีนะครับ อดีตผู้ช่วยประกำนันนะครับ ขอเรียนเชิญ แม่สายพินโลซานะครับ ขอเรียนเชิญพ่อมนูสมนาลี ขอเรียนเชิญแม่สุพรรณเทพหาร ขอเรียนเชิญนางสาวสาริกาอุลา ขอเรียนเชิญนางแก่นคำเต็มใจ ขอเรียนเชิญนางจันกมล แก้วจันทร์นะครับขอเรียนเชิญนะครับ กับก็ขอเรียนเชิญคุณไทยรัตน์ เด่นศักดิ์ศรี กับก็ขอเรียนเชิญ เด็กหญิงพรชมพู เด็กหญิงพรพมลเด่นศักดิ์ศรี ขอเรียนเชิญนายตการชัยนนท์ขอเรียนเชิญนะครับ
ครบยัง ครบ เดี๋ยว พระพุทธโยมไปตามพระพุทธเลยก็ได้เอา โยมแม่ เอา ผู้ใหญ่ถวายพระพุทธก่อนเลย อ้าวต่อไปถวายพระสงฆ์เดี๋ยว ฟังเสียงอาตมานับสามปุ๊บกับปล่อยมือเด้อ หนึ่งสองสามสาธุ ปล่อยมือเรียบร้อย
ครับก็จะได้ ถวายไตรบริวารนะครับเนอ มันมีหลายชุดนะครับรายชื่อรายนามเนาะ ท่านแรกนะครับเนอ ขอคณะกรรมการนะจัดนะครับไตรบริวารนะครับเนอ จัดไว้เรียบเรียงไว้เลยนะครับผมก็จะได้อ่านรายชื่อไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อผมได้อ่านรายชื่อไปแล้วก็รับ ไตรบริวารนะครับจากข้างนอกมานะครับเพื่อจะได้ ประเคนพระคุณเจ้าถวายพระคุณเจ้านะครับเนี่ย ครับการรับผ้าที่ทางคณะกรรมการนะครับแล้วก็เอาเข้ามาในนะครับเนาะ ช่วยกันจัดตั้งในการเด้อคณะกรรมการนะครับ ครับกับท่านแรกนะครับก็ขอเรียนเชิญ ท่านนายกมงคลสมาการนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลไหล่หินนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญพ่อกำนันเกรียงไกรจำปานะครับกำนันตำบลไหล่หิน ครับขอเรียนเชิญคุณสุธรรมจำปานะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลไหล่หิน ขอเรียนเชิญคุณทรงศักดิ์เกี้ยวมูลนะครับรองประธานสภาเทศบาลตำบลไหล่หิน ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สยาศิริวงศ์นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านไหล่หินหมู่2เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นันทพงษ์พันตีนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านคอซ้อนหมู่ที่1ขอเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญทางท่านผู้ใหญ่วรัญยูมุตตะผู้ใหญ่บ้านบ้านไหล่หินหมู่ที่6ตะวันตกนะครับเด้อ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สิริพรคันธานะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านกิ่วหมู่5ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญ ท่านผอ.รุ่งตะวันใจเจริญนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนไหล่หินวิทยาขอเรียนเชิญนะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญ ผู้ใหญ่กวินทรัพย์นะครับกวินทรัพย์ประกอบศิลป์นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านตุ้พึ่งนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกชุมพลโดนหนนะครับสารวัตรกำนันตำบลไหล่หินขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณพนาลีสันทะนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลไหล่หิน ครับก็ เรียนเชิญคุณพดุงอนุมานะครับเลขานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลไหล่หินนะครับขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณภูมินทร์ชมสาราการนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลไหล่หินขอเรียนเชิญนะครับ ก็สำหรับพี่น้องศรัทธานะครับที่ได้ เป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะครับไตรบริวารนะครับพี่น้องศรัทธา บ้านแม่ฮวกนะครับ ที่มีผ้าไตรหรือท่านที่ได้ถือไว้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับเข้ามาเลยนะครับ เราจะประเคนรอบเดียวนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเป็นไตรบริวารนะครับ ครับก็ เข้ามาเลยนะครับ
เอา อันสถาฟังเสียงพระเจ้าก่อน เอาที่นั่งเนี่ยประเคนก่อนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บฮือเปิดลูกแล้วหมดตียังตีกำผ้าไตไว้เดี๋ยวก็มาไล่ประเคนให้เรียบร้อยเป็นทีเดียวกันบ่อ้านมันจะวุ่นว่าวุ่นเสีย เนาะเอาเป็นอันเดียวกัน มันจะได้เป็นระเบียบเอาทีเดียวให้มันจบเพราะตอนเนี้ย11 โมงป่ายทุกเจ้าก็ จะเลยเวลาเพลไปนักกว่านี้เพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจเป็นอันเดียวกันเนาะ ทั้งหมดพร้อมเนาะนับสามมันเดียวกันนะมันจะได้หายโหดงาม ประเคนเรานับสามปล่อยมือนะเอาประเคนก่อนฟังปล่อยเตี่ย ข้างกำ หนึ่งสองสามสาธุ อันนี้ชุดนี้ออก
ชุดที่สองเข้ามานะครับ
อีพ่ออีแม่ตั้งหลายกำผ้าไตไว้เจิญมันจะได้ทีเดียว
ชุดที่สองเข้ามาเลยครับ ชุดที่สอง14ท่านนะครับท่านพระพุทธเจ้ามี14รูปเนาะ อะไรจากนั้นก็เข้าชุดที่สามนะครับ กับเรื่องจากน้ำเลยนะครับเด้อ
ทยอยเข้ามาประเคนได้เลยอยากตรงใดก็ได้
มันหนักลายตังก้นกับเข้าลายตังเพ่กับเข้าอ้าว แน่น
ประเคนแล้วออกประเคนแล้วออก ประเคนแล้วลุกเลย อัน เฮาอย่าเอาอย่างแมงมันออกขุยเนี่ยมา เข้ามาเลย สาธุ ประเคนแล้วออกได้เลยโยม เพราะเดี๋ยวจะได้ปั๋นปอนเนี่ยมันจะได้ง่ายเนาะ มันบ่แล้วสักเตื้อ สาธุ สาธุ มาตังหน้าหื้อพ่องแม่ มันจะได้แล้วไวเนาะ สาธุ สาธุ อ้าว สาธุ วางได้เลย สาธุ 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 อาจารย์ หมดยังโยม
ลำดับต่อไป เรียนเชิญประธานกฐิน